ดวงรายวัน ประจำวันอังคารที่ 29 เมษายน พุทธศักราช 2568 ขึ้น 3 ค่ำ เดือน 6 ปีมะเส็ง ตรงกับวันคล้ายวันประสูติเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติและวันเต้นรำสากล คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน วันนี้งานของคุณจะมีความตื่นเต้น หรือทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้น ที่จะได้มีส่วนร่วมกับงานใหม่ๆ โครงการใหม่ๆ บางคนจะได้รับความเอื้อเฟื้อหรือสนับสนุนจากผู้ใหญ่ มีความก้าวหน้าดีมาก บางคนอาจต้องย้ายที่ทำงาน เพื่อรับตำแหน่งที่สูงขึ้น ส่วนคนที่ประกอบธุรกิจส่วนตัวหรือรับจ้าง จะกระตือรือร้น และมีไอเดียใหม่ๆ ผุดขึ้นมาตลอดทั้งวัน การเงิน การเผชิญหน้ากับความผิดหวังทางการเงินในวันนี้ อาจทำให้คุณรู้สึกท้อแท้และเศร้าใจจากสิ่งที่สูญเสียไป แต่อย่ามัวแต่จมอยู่กับอดีต การปล่อยวางความสูญเสีย จะเป็นกุญแจในการค้นพบโอกาสใหม่ๆ ที่รออยู่ในโลกแห่งการเงิน ขอให้มุ่งมั่น และวางแผนใหม่ด้วยความรอบคอบจะดีกว่า ความรักและครอบครัว วันนี้ เรื่องรักสำหรับคุณแล้วมักจะเป็นเรื่องซับซ้อน และทำความเจ็บช้ำให้คุณมากกว่าความสุข ระวังการเข้าไปเป็นมือที่สามโดยไม่ได้ตั้งใจ หรือผู้ที่มีคู่อยู่แล้ว ก็อาจจะจับได้ว่าคนรักของคุณมีใจเป็นอื่น แต่ก็ไม่ควรตีโพยตีพาย ให้ตั้งสติให้ดี คุณมีดีกว่าที่คุณคิด สีมงคล สีดำ สีม่วงเข้ม สีกรมท่า เสริมโชคลาภฐานะ ได้ทรัพย์สินมรดก ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมเสน่ห์ ความรัก ไมตรีจิตจากผู้คน เวลามงคล 21 นาฬิกา ถึง 22 นาฬิกา 30 นาทีคนเกิดวันจันทร์ การงาน วันนี้คุณไม่ต้องกังวลเรื่องการงาน เป็นวันที่คุณได้หยุดภาระหน้าที่ และได้ทำอะไรอย่างที่คุณอยากทำ มีเกณฑ์ได้ท่องเที่ยวพักผ่อน หรือไปร่วมงานสังสรรค์รื่นเริง คนที่ประกอบการงานเกี่ยวกับธุรกิจบันเทิง จะมีความก้าวหน้า และรุ่งเรืองเป็นอย่างดี การเงิน คุณขยันขันแข็งในการทำงาน ทำให้ทำเงินได้อย่างเป็นกอบเป็นกำ งานที่ต้องบริหารเงินจำนวนมาก ยิ่งจะทำเงินได้มาก ความคล่องตัวทางการเงินสูง และคุณมีเครดิตที่ดี หากทำเรื่องกู้เงิน ก็จะได้รับอนุมัติอย่างง่ายดาย ถ้าปล่อยเงินกู้ ก็จะลื่นไหล และทำกำไรให้เป็นอย่างดี ความรักและครอบครัว หนุ่มโสดอาจได้พบกับแม่ม่ายเจ้าเสน่ห์ที่จะเข้ามาทำให้คุณหวั่นไหวควรเพิ่มความมั่นใจในตัวเองให้มากอีกสักหน่อยก็จะเพิ่มเสน่ห์ให้คุณอีกมากคนมีครอบครัวอบอุ่นมีความสุขดีไม่พบปัญหาอะไร สีมงคลสีเทาสีบรอนซ์สีควันบุหรี่เสริมความเด็ดเดี่ยวอดทนความขยันขันแข็ง ทิศมงคลทิศใต้เสริมอำนาจอิทธิพลความน่าเกรงขามและเด็ดขาด เวลามงคล 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันอังคาร การงาน งานที่เกี่ยวกับของกินเครื่องอุปโภคบริโภคจะก้าวหน้าเป็นอย่างดีวันนี้ไม่ว่าจะทำงานใดก็มักจะประสบความสำเร็จราบรื่นจากความสามารถและ connection ของคุณทำให้คุณโดดเด่นในด้านการงานมีชื่อเสียงทั้งยังกระตือรือร้นทำงานหลายอย่างพร้อมกันอีกด้วย การเงิน การเงินของคุณโดดเด่นมีความขยันและกระตือรือร้นในการแสวงหารายได้หลายทางซึ่งคุณก็ทำได้ดีและมีเงินเข้าหลายด้านเพราะคุณรู้จักเข้าสังคมและทำให้บรรยากาศการค้าเป็นกันเองลูกค้าก็ติดใจในการบริการและมาอุดหนุนอย่างต่อเนื่องหาเงินง่ายเพราะมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ความรักและครอบครัว คนที่ลุ้นเรื่องการมีทายาทวันนี้คุณจะได้รับข่าวดีอาจมีการเฉลิมฉลองกันในครอบครัวอย่างมีความสุขคู่รักที่คบหากันมาก็มีเกณฑ์ได้สู่ขอวางแผนการแต่งงานส่วนคนโสดวันนี้เป็นวันที่เหมาะกับการเริ่มต้นความรักที่สดใส ลุยได้เลย สีมงคลสีม่วงสีชมพูสีบานเย็นเสริมบริวารดีการติดต่อเจรจาราบรื่นความสัมพันธ์แน่นแฟ้น ทิศมงคลทิศตะวันตกเฉียงใต้เสริมความภูมิฐานความนับถือและอิทธิพล เวลามงคล 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน ถึงวันนี้จะไม่ได้ทำงานหนักแต่ผลของการทำงานหนักที่ผ่านมาของคุณก็จะส่งผลเป็นผลงานที่โดดเด่นได้รับความนับถือและมีชื่อเสียงขึ้นมาคนที่สมัครงานไว้วันนี้มีเกณฑ์ได้รับเข้าทำงานได้รับผลตอบแทนที่คุณพอใจบางคนจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งตามที่หวังไว้ การเงิน ปัญหาทางด้านการเงินจะค่อยๆคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น เจ้าหนี้ที่เคยตามทวงถามอย่างแข็งขันจะผ่อนคลายลง บางคนจะสามารถปลดหนี้ที่ค้างมานานได้หมดในวันนี้ คุณมีเกณฑ์ได้ใช้จ่ายในการท่องเที่ยว หรือเดินทางทางน้ำอีกด้วย ความรักและครอบครัว คุณจะมีความวิตกกังวล และความคิดลบมากกว่าปกติ คนมีคู่ อาจเกิดการทะเลาะเบาๆ ส่วนคนโสด ก็รู้สึกกลัวที่จะเปิดใจ ควรเผชิญหน้ากับความกลัว และการหันมาปรับเปลี่ยนทัศนคติ ด้วยความเข้าใจในตัวเอง จะเป็นแนวทางที่ช่วยคลี่คลายความเครียดได้ สีมงคล สีดำ สีเทา สีน้ำตาล สีม่วงเข้ม เสริมสุขภาพจิต และสุขภาพกายที่ดี มีความมั่นคงทางจิตใจ ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมความรัก ความเมตตา ปัญหาความรักและความสัมพันธ์คลี่คลาย เวลามงคล 3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน งานที่ต้องใช้ความเป็นผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ คุณจะทำได้ดีและได้รับความนับถือ คุณมีอิทธิพลกับเพื่อนร่วมงาน และสามารถควบคุมงานใหญ่ๆได้อย่างราบรื่น วันนี้มีความมั่นใจสูง ได้รับการยอมรับเป็นอย่างดี บางคนจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ การเงิน มีเกณฑ์ที่เงินที่คาดหวัง จะต้องพลาดหวังได้ หากคุณเป็นเจ้าหนี้ ก็คงต้องเหนื่อยสักหน่อย การเงินถึงจะไม่ขาดมือ แต่ก็ไม่ได้มาง่ายๆ คุณอาจจะต้องเคี่ยวมากขึ้น จึงจะได้เงินตรงตามเป้าหมาย ความรักและครอบครัว ความรักสุขงอมสำหรับคนที่คบหากันมานาน จึงเตรียมตัววางแผนที่จะใช้ชีวิตร่วมกัน ส่วนคนโสด มองหาคนที่ใช่ คนที่พร้อมที่จะเดินไปด้วยกัน ไม่ปล่อยมือกัน ซึ่งมีเกณฑ์ที่คุณจะได้พบคนคนนั้น หากพบแล้ว ก็ขอให้รักและซื่อสัตย์ต่อกัน สีมงคล สีชมพู สีม่วง เสริมความเมตตา คนอุปถัมภ์ช่วยเหลือ การงานประสบความสำเร็จ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมคนคอยช่วยเหลือ ลูกน้องบริวารอยู่ในโอวาท และการสั่งการที่ดี เวลามงคล 7:30 น.ถึง 9 นาฬิกา คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน การประสานงานต่างๆจะดำเนินไปอย่างราบรื่นคนที่ทำงานแบบจับเสือมือเปล่าการใช้วาทศิลป์วิ่งเต้นจาก connection จะก้าวหน้าและก้าวกระโดดกว่าคู่แข่งหรือเพื่อนร่วมงานจะได้พบเพื่อนร่วมงานหรือคู่ค้าที่ดีถูกชะตากัน การเงิน การเงินสะพัดผู้ใหญ่จะเมตตาช่วยเหลือในเรื่องเงินทุนโดยเฉพาะผู้ใหญ่เพศหญิงให้คุณเข้าหาให้ถูกจังหวะจะได้รับผลประโยชน์สมดังหวังงานที่เกี่ยวกับการเงินการปล่อยกู้หรือการเก็งกำไรจะทำเงินได้มากเป็นพิเศษในวันนี้ ความรักและครอบครัว คนมีคู่แล้วอาจจะไปถูกใจหรือได้สานสัมพันธ์กับคนอื่นอีกได้เพราะวันนี้คุณมีเสน่ห์มากมีคนเข้ามาสนใจไม่ว่าจะชายหรือหญิงคนที่วางแผนอนาคตไว้จะได้ทำตามแผนได้แต่งงานส่วนคนโสดก็จะมีเสน่ห์อาจได้พบคนที่น่าสนใจในระหว่างการทำงาน สีมงคลสีส้มสีแสดส่งเสริมด้านความรักครอบครัวมีความสุขมีความสามัคคีกลมเกลียว ทิศมงคลทิศเหนือเสริมชื่อเสียงเกียรติยศความน่าเกรงขามและความเคารพ เวลามงคล 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันศุกร์ การงาน ธุรกิจการงานราบรื่นการตัดสินใจรวดเร็วและชาญฉลาดคุณโดดเด่นในงานที่ทำอยู่ทั้งยังได้รับการอุปถัมภ์ช่วยเหลือจากผู้ใหญ่เพศชายที่ใจดีและมีอำนาจงานจะมั่นคงขึ้นโดยเฉพาะงานที่ต้องใช้ความละเอียดงานฝีมือและใช้วาทศิลป์ การเงิน คุณหาเงินอย่างสนุกสนานมีความกระตือรือร้นและเชื่อว่าหากคุณตั้งใจจริงแล้วนั้นรับรองว่าจะไม่มีวันอดตายงานที่จะทำเงินให้กับคุณได้อย่างมากในวันนี้คืองานที่ได้พบปะเจรจาเซลล์งานขนส่งและงานที่ได้ใช้ทักษะในการประชาสัมพันธ์ ความรักและครอบครัว มีเกณฑ์ทำเงินหรือได้รับโชคจากคนรักหรือคนในครอบครัวทำให้ครอบครัวมีความสุขสบายจากความมั่นคงคนโสดหากรักใครชอบใครและอยากจะพร้อมก่อนวันนี้ก็ดูเหมือนคุณจะพร้อมแล้วที่จะมีใครสักคนคุณมีโชคและเสน่ห์พอควรในเรื่องรักลุยเข้าไปทำความรู้จักได้เลย สีมงคลสีขาวสีครีมสีเหลืองเสริมความสำเร็จบารมีวาสนา ทิศมงคลทิศใต้เสริมคนช่วยเหลือมั่งมีโภคทรัพย์ธุรกิจสำเร็จ เวลามงคล 3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันเสาร์ การงาน คุณเลือกที่จะเดินหน้าไปตามเส้นทางที่หัวใจต้องการโดยเป้าหมายการเดินทางหรือการกระทำในครั้งนี้จะต้องนำพามาซึ่งความรู้สึกที่ดีที่คุณต้องการเท่านั้นงานที่มีการเดินทางงานนอกสถานที่ตลอดจนงานที่ต้องใช้แรงบันดาลใจและความคิดสร้างสรรค์จะก้าวหน้ารุ่งเรืองดีมาก การเงิน คุณรู้สึกโล่งใจในเรื่องการเงินมากขึ้นงานที่เกี่ยวกับของสวยงามขายสิ่งของที่เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้ชีวิตจะทำเงินได้มากและวันนี้การใช้จ่ายของคุณก็จะไม่ฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยมีวินัยดีไม่ถูกใครเบียดเบียนทางการเงินมาหยิบยืมให้คุณรำคาญใจ ความรักและครอบครัว มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีจากคนรักหรือคนในครอบครัวคนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักที่ถูกใจคนที่คุยกันอยู่ความสัมพันธ์ดำเนินไปอย่างหวานชื่นก้าวหน้าขึ้นที่คบหากันมานานพอสมควรจะถึงเวลาที่ได้เริ่มต้นสร้างอนาคตร่วมกันอย่างชื่นมื่น สีมงคลสีดำสีม่วงเสริมเมตตาคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือบริวารดี ทิศมงคลทิศตะวันออกเฉียงเหนือส่งเสริมความกระตือรือร้นความสำเร็จเหนือคู่แข่งและความน่าเกรงขาม เวลามงคล 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา 30 นาที